เป็นแดงๆ มันสีแดงอ๋อร้อนร้อนร้อน พร้อมแล้วจ้า ไปเดินเล่นเมียงดงกันดีกว่า เมื่อกี้แอบเข้า drugstore ของที่เกาหลีไปแป๊บหนึ่ง <laughs> ต้องหักห้ามใจเดี๋ยวค่อยมาซื้อ เพราะว่าเราจะกินก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อของเนาะ มันหนัก ไม่รู้ว่าอะไรน่ากิน แต่เราก็ โอ้ร้านเครื่องสำอางล่อตาล่อใจมากหาของกินกันก่อน อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอะ เมนูแรกเขาเรียกว่าอะไร ดันจีเป็นสตรอเบอรี่เคลือบด้วยถั่วแดงแล้วก็เคลือบด้วยแป้งเหมือนโมจิราคา 2,500 เยน อุ้ยทำไมตอนเขาทำมันดูสตรอเบอรี่แบบเต็มปากเต็มคำ เนี่ยกลับไปสองคำเพิ่งเจอสตรอเบอรี่หรือเขาต้องตั้งใจทำโชว์หลอกเราหรอ กินผมเข้าไปแล้วตอนนี้ เย็นมากสตรอเบอรี่เย็นมากด้วยความที่อากาศมันหนาว อร่อยดี
매일같이 영화 속에서 나 책 속에서 나 드라마 속에서 사랑을 느껴. 사랑을 배워.
เจอใหม่อีกแล้วเป็นต๊อกกับชีส เขาราดอะไรให้ด้วยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อน เขาราดแบบน่าจะเป็นนมข้น ชีสอะชอบอะ กินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกความเค็มของชีส อร่อยอ่ะ ชีสแบบ พอมันย่างแล้วมันหอมกันบางดีอ่ะแล้วแบบ มีความแปลกตรงที่เขาเทนมข้น นี่เจอไส้กรอกเลือดซุนเด ติดใจจากที่ชินกีมาร์เก็ตนะคะ ที่นี่เขาขายไม้ละ 4,000 วอนนะคะ
어떤 느낌인지 하루 종일 웃고 있다는데
ได้แล้วร้อนมากเขาอุ่นให้ร้อนใหม่ๆเขาใส่ซอสน่าจะเป็นแบบซีอิ๊วแล้วก็ใส่ซอสพริกให้แปลกดีลองโหแต่แบบควันแบบเห็นปะน่าจะร้อนมากเลยทีเดียว กินเลยดีไหม กลัวมันร้อนอ่ะ รสชาติตรงนี้มันที่นี่ต่างออกไปฮะคือตรงนู้นอ่ะมันจะมีความกรึบๆหน่อยๆอันนี้มันแบบหนึบๆเหนียวๆสำหรับอ้อมชอบที่นู่นมากกว่ามันเป็นเหมือนวุ้นเส้นเหรอแล้วก็เป็นเลือดอะไรสักอย่าง อิ่มแล้วเวอร์เอ้ยกินไม่ได้แล้วเวอร์ Morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็วันที่ 4 ของที่เกาหลีแล้วนะคะ ตอนนี้อ้อมมาลงที่สถานีอันกุกค่ะ ก็กำลังจะเดินไปหมู่บ้านบุกชอนนะคะ หมู่บ้าน พื้นเมืองเก่าตั้งแต่โบราณเลยเขาอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ยังมีชาวบ้านอาศัยอยู่จริงๆ แต่ว่าตอนนี้เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมา เราไปหาของกินกันดีกว่า ตอนนี้ได้ร้านกินข้าวเช้าแล้วค่ะ เมนูที่สั่งไปเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับติ่มซำ เดี๋ยวรอดูกันดีกว่า ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
뭐해라는 두 글자에 네가 보고 싶어 날 속맘을 담아 oh.
อันนี้เกี๊ยวชิมอ่ะ รสชาติก็เหมือนเกี๊ยวซ่าแหละจิ้มกับซอสซอสมันจะแบบเหมือนมีความเค็มผสมเปรี้ยวนิดๆอะเนื้อแป้งอะนุ่มๆหน่อยกัดเข้าไปมันก็จะมีความเหนียวของเนื้อนิดนึงโดยรวมถือว่าโอเคไม่ได้ถึงขั้นอร่อยมาก
아니 바쁘지 않아 Nothing 나나 잠들어 있지 않아 Insomnia 냐냐 지금 다른 사람과
ขอลองบะหมี่เนื้อชิมน้ำซุปก่อน จืดสนิทสุดใส่หน้าเลย จืดจริงๆ กินเนื้อ เนื้อหอมลองสั่งเมนูอื่นที่เป็นเนื้อก็ได้เนื้อหอมเลยเส้นแบบเส้นใหญ่มาก
우리의 네모칸 엄지손가락으로 장미꽃을
กินเสร็จแล้ว เราน่าจะใกล้โซนหมู่บ้านแล้วแหละ นี่ระหว่างทางก็ มีให้ เช่าชุดฮันบกถ่ายรูปเล่นค่ะ อุ๊ยมีภาษาไทยด้วยตรงนี้ <laughs> ใครอยากเช่าก็มาลองที่นี่ก็ได้อุ๊ยมีขายด้วย อันนี้ขาย ชุดนี้ มาเราถึงแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปข้ามถนนยังไง พยายามข้ามทางม้าลายนะคะ เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่ประมาณว่าข้ามไม่ตรงทางม้าลายแล้วตำรวจเรียกค่ะ ทางเราก็จะเดินกันมั่วๆนะ จะไปสุดที่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยหาทางออกอีกที
안 돼, 그만둬. 거기까지 해. 너 다가가면 나 정신 못 차려.
ทุกคนคือตรงนี้ มุมตรงเนี้ยสวยมาก แต่ว่าคนเยอะมาก ขี้เกียจรอแล้ว ไปหาที่อื่นกันก่อนดีกว่า เผื่อจะมีที่ที่แบบคนน้อยๆ
왜 그럴까? 사람들은 그냥 봄 기운이
คือทริปเนี้ยเป็นทริปแรกที่แบบอ้อมใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายรูปตัวเอง เพราะฉะนั้น แต่ละที่อ่ะก็ ใช้เวลานิดนึง ตอนนี้ก็ปาไปชั่วโมงนึงแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลย
왜 그럴까? 사람들은 그냥 봄 기운이 좋아 눈치 없이 밖을 나가는 걸까?
ทุกคนอ้อมอยากลองกินชาโบราณ เป็นร้าน Tea House ตอนนี้อ้อมอยู่ในร้าน Tea House นะคะ เมนูที่สั่งไปก็เป็นโอมิจาทีกับ Red Bean Soup ซึ่ง Red Bean Soup อะขอดูแป๊บหนึ่งก็น่าจะเป็นเมนูผัดจุก ตอนนี้ก็รอชาอย่างเดียวเลยจ้า คือวิวที่มองออกไปข้างนอกอะคือแบบได้ feel มาก เป็นที่ที่ บังเอิญเจอแล้วก็ถูกใจเมนูนี้ถามเขาแล้วว่าใช่ผัดจุกไหม ใช่จ้า ถือว่าดวงดีได้กินเมนูที่อยากลองกิน มาจ้าเราเริ่มกินกันเลยดีกว่า ผัดจุกอะเป็นเมนูโจ๊กถั่วแดงที่เขานิยมกินในหน้าหนาวนะ อันนี้น่าจะเป็นต๊อกนะ ชิม ก็ถั่วแดงอะมีความอมหวานนิดๆไม่ได้หวานเวอร์เหมือนขนมไทยบ้านเรานะที่เก่งๆนี่ไม่ใช่เลยนะพอนั่งกับพื้นแล้วกางเกงมันรัดพุง กินลำบากเอาไป ลองชิมโอมิจาทีมันจะเป็นแดงๆมันสีแดงอ๋อร้อนร้อนร้อน เปรี้ยวจริงๆ เปรี้ยวแล้วมีความแบบเผ็ดร้อนนิดๆเหมือนแบบกินน้ำกระเจี๊ยบใส่ขิง เราจะไปที่ที่เขาถ่ายทำ Encounter กันนะคะ คือร้านที่เรากำลังจะไปอ่ะเขาถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Encounter ที่พักโปรกอมเล่นนั่นเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะคือในเรื่องอ่ะเป็นการไปกินที่ปูซานปะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาถ่ายทำกันที่โซจ้า เหมือนซีรีส์เกาหลีส่วนใหญ่เขาจะเมคขึ้นมาทางนั้น การจะตามรอยทั้งทีต้องหาข้อมูลอ่ะเดิน ทุกคนอ้อมว่าตรงนี้แหละ ป้ายอันเนี้ยก็น่าจะใช่
เราว่าใช่ ต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ
สรุปแล้วใช่จ้าร้านนี้เลย อยู่ในดงพอสมควร เมนูที่ก็คือโจ๊กเนื้อปะกุ๊กบับ เริ่มกินกันเลยดีกว่า จืดแบบจืดจริงๆ ใส่เกลือได้ปะชิมเนื้อ
청산이었어 갤러리가. 도자기가
เนื้อนุ่มมาก
하도 많아서 뭔지 모르겠어.
아, 여기 덜어서. 여기 그 beef 소스 고기 건져서
비슷하게 스타일 너무 많아.
อ๋อ
고기, 아니, 고기.
그냥 아예 오픈도 안 했는데
เขาบอกว่าให้เอาซอสอันเนี้ย
이게
ใส่ไปในโจ๊ก น่าจะเป็นโชยุ
그 작가도
มัสตาร์ด แล้วก็ต้นหอมอะไรประมาณนั้น อ่ะ ใส่แม่งหมดเลย กินแบบงงๆมาจ้ะ
좀 신기하더라고. 와갖고 아예 딱 찍고 이거 얼마야? 근데 조그만 거 2,300원.
อ่ะสีน้ำเปลี่ยนละ
이거 얼마야? 2배 반 넘구나 나보다.
มีรสชาติมาน้อยนึง ดูดิเหงื่อเต็มเลยกินแต่ของร้อนวันนี้ เขาให้อันนี้มาด้วย เรียกว่าฮูซุปให้มาชิมฟรี ใจดีอะเป็นไส้ถั่วแดง แล้วก็มีห่อด้วยแป้งแล้วเขาก็เอาไปทอด เดี๋ยวอ้อมกำลังจะไปอีกที่หนึ่งก็คือจะไปจัตุรัสควางฮามูลโดยการนั่งรถเมล์จ้า เขาบอกว่านั่งไปประมาณ6นาทีเองนั่งสาย11เอาจริงๆ ไม่ได้มีอะไรมากมายเราอยากมาดูเฉยๆเพราะว่าเราเคยดู Memory of Alhambra แล้วเขามาถ่ายกันตรงนี้คือแบบตอนฉากที่เขาแบบเล่นเกมกันอะมีพวกเขาเรียกว่าอะไร monster มาอยู่ตรงนี้เต็มเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองแวะมาแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นคลองคองเกซอนกันดีกว่าแต่ว่าเราก็อยากดูตอนเย็นด้วยเพราะว่าเขาประดับต้นคริสต์มาสกัน ก็น่าจะรอแหละ เราไปเดินหาทางไปคลองกันดีกว่าทุกคน มาถึงแล้วคลองคองเกยซอนนะคะคืออ้อมมาตั้งใจว่าจะเดินมาตั้งแต่ต้นสายเพื่อที่ว่าจะได้เดินไปเรื่อยๆแล้วงานคริสต์มาสมันจะอยู่แค่แบบกลางๆอะไรอย่างงี้สรุปว่ามันอยู่ตรงสถานีควางฮามูลเลยจ้า จัดงานคริสต์มาสอันนี้ แล้วจะเดินยังไงคะ ที่เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนก็เป็นคลองที่แบบเหมือนคลองแสนแสบบ้านเราอะแต่ว่าเขาบูรณะใหม่เป็น สถานที่ที่น่าอยู่แล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในเมืองนะแล้วก็คลองเนี้ยยาวประมาณ11กิโลเมตรจะให้เดินเนี่ยสุดคลองก็ไม่ไหวหรอกเอาเท่าที่ไหวเนาะ จากการเดินมาไกลพอสมควรเริ่มเจ็บคอแล้วเพราะว่าอยู่ข้างนอกนานจริงๆแล้วว่าจุดถ่ายรูปของคลองชองเยซอนนั้นก็คือต้นควัง ปั๊บ อยู่ต้นควังฮวามุนนั่นเองตอนนี้ก็ประมาณ 5:30 แล้วไฟ ไม่เปิดนะเหมือนจะเปิดแค่ตรงข้างหน้าหรือว่าต้องรอดึกกว่านี้ หรือยังไงลองไปดูกันแต่ว่ามีคนมารอถ่ายรูปเต็มเลยเหมือนกันนะจะรอดีไหม อ้อมว่าคนกำลังรอเวลากันนั่นแหละ รอน่าจะแบบ6 โมงเย็นอย่างเงี้ยรอก็ได้ ดีไม่กลับก่อนเขาเปิดกันตอน6 โมงเย็นนะจ๊ะ สวยอะสวยปะ